สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินมะม่วงกัน เบอเร่อเลยค่ะ ลูกละออยกว่าค่ะ1 ออย ยูโร ใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวจะปอกให้กินนะคะ ดูซิว่าจะหวานไหม มะม่วงสุกค่ะ บ้านเราก็ตกลูกละ37 บาทค่ะ ถ้าเป็นเงินเยอรมันก็ ลูกละออยค่ะ เบอเร่อเลยค่ะ เขาลดราคาค่ะ ถ้าอย่างแพงก็ลูกละออย99 เซนต์ค่ะ อันนี้เขาขายลดราคาเหลือลูกละออยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่าหวานไหม ไม่รู้ว่ามะม่วงมาจากไหนนะคะ ลื่นลื่นลื่น หมดหรือยังเนาะ จะปอกนะคะ โอ้ เนื้อเยอะเลยค่ะโอ้ลื่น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  ลื่นลื่น โอ้ เนื้อหนาดีค่ะ ลูกละออยก็ถือว่าถูกนะคะ เนื้อ โอ้มะม่วงอะไรเนาะมาจากไหนเนาะมะม่วงนี่ โอ้เม็ดเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ โอ้เล็กเม็ดนิดเดียวเอง ว้าว โอ้หวานดีค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็ไม่หวานมากนะคะ อมเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ แต่ก็ พอกินได้ค่ะ ไม่เหมือนมะม่วงบ้านเรานะคะ บ้านเราเมืองไทย มะม่วงจะอร่อยกว่า แต่ก็กินแก้ขัดค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย